สวัสดีครับก่อน
สบายดีครับสบายดีเป็นน้ำบ๊อบไปกินจะบิ๊กเตอร์
Paddle Pop Dragon Pop ลูก
เราเรียกบ๊อบ
Dragon Pop
เอ็มบ๊อบ
อร่อยไหมครับ รสชาติมันเป็นยังไงลูก
อะไร
มันมีรสอะไรบ้างครับ
จะสบาย
สตรอเบอรี่องุ่นด้วยใช่ไหม
ให้หนูหน่อยลองกินอีกกิน
มีองุ่นแอปเปิ้ลกับส้ม
อืม
มันแผ่นอร่อยไหมครับ
อร่อยอืมพี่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 จะกินอะไร
พี่กินอีตัน
กินกินกินนี่กินกินกินนี่จานเหรอ
ครับ
น้องแผ่นอร่อยไหมครับ
อร่อยอ่ะอืมอืม
ซื้อมาจากไหนครับ
เอามาค่ะบ้านบ้านผู้ใหญ่
ของบ้านผู้ใหญ่ กี่บาทครับ
อืมอืม。